สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2567 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทอง2สลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองกินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ